สวัสดีจ้ากล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนจ้า พี่น้องจ้า สาวดาพากินพาแซ่บมื้อนี้ <laughs> บ่ได้พามากินเด้อจ้าพี่น้อง สิมารีวิวไปฉีดวัคซีนนะจ้ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเด้อจ้ะเด้อ เอฟ ซี เข้ามาใหม่ แล้วก็ เอฟ ซี เก่าที่ติดตามอยู่แล้วนะจ๊ะเนาะ ว่าสิเป็นทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศจ้า สาวดาไปฉีดวัคซีนมาจ้ะพี่น้อง booster เข็มสาม โมเดอร์นา ก่อนหน้านี้ก็ไปฉีดซิโนฟาร์มมาจ้ะสองเข็ม แล้วก็ครบครบรอบดิวกำหนดมันละจ้ะ พี่น้องเอ้ย <laughs> ข่อยไข้ <laughs> ไข้แฮงหนักหนักกว่าเข็มแรกกับเข็มสองอีกจ้ะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวยามันจะแฮงจ้ะ ก็เลยสิมารีวิวเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ จ้าพี่น้อง <laughs> อาการอัปเดตอาการนะจ๊ะเนาะข่อยไปฉีดมาได้มื้อนี้มื้อที่สองจ้า เข็มสามอ่าก็ต้องขอขอบคุณทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นเปิดให้ลงทะเบียนจ้ะสาวดาก็เลยลงทะเบียนไปฉีดกับคุณแม่จ้ะ ฟรีจ้ะ ย้ำเลยจ้ะว่าฟรี ถ้าผู้ใดสนใจเนาะจ้ะเนาะก็ให้ติดตามเพจทางโรงพยาบาลเพิ่นไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิมีประชาสัมพันธ์บอกเรื่อยๆอะจ้ะว่า มีให้จองเท่านั้นเท่านี้ จองสำหรับผู้ที่ฉีดครบสองเข็มแล้ว เราก็เข้าไปทำการลงทะเบียนจองเนาะพี่น้องเนาะ จองบ่ยากจ้ะ แค่ใส่ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นล่ะ ทั่วไปแล้วก็เบอร์โทรจ้ะ เอ่อ อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง สองเข็มที่ผ่านมาจ้ะ ฉีดซิโนฟาร์มก็บ่ปานใด แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเข็มสามนี่ รู้สึกว่ายาจะจะแรงจ้ะ ค่อนข้างจะแรง ปวดเมื่อยไปนำตนนำตัวพี่น้อง แล้วก็ปวดแขนข้างที่ที่ฉีดเนี่ยจ้ะ ยกบ่ขึ้นเลยเดะ เออ แล้วก็สิหิวบ่อย <laughs> หิว หิว แล้วก็หลับ หลับดี แต่ว่าข่อยรู้สึกว่าหลับบ่ บ่ บ่สนิทจ้ะ บ่เต็มที่ สิหลับหลับตื่นตื่น แต่ว่าสิหิวตลอดเวลา แล้วก็คอแห้ง สิอยากกินแต่น้ำ น้ำเนี่ยจ้ะ ขวดหกร้อยบ่ หกร้อยมิลลิลิตร ข้อยกินเบิดพี่น้อง หลังจากข้อยกลับมาเนี่ย สามขวด อีหลีอีหลอ เพราะว่ามันแห้ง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 อัตโนมัติจ้ะ กินลงไปคือจั่งเราบ่ได้กินนี่ แล้วก็รู้สึกว่าบ่ทันละมีไข้เดะพี่น้อง ไอ้ช่วงที่ไปฉีดมาแล้วบ่ทันละมีไข้จ้ะ สิมาสิมามีไข้ช่วงยามมื้อแลงเนาะ ส่วนมากคนก็สิไข้ยามมื้อแลง แต่ว่าก็กิน เทคนิคก็คือกินยาลัดไว้พี่น้อง หลังจากที่เราฉีดกลับมาแล้วเนี่ย เราบ่ต้องไปรอว่าเออปวดบ่ปวด มีไข้บ่มีไข้เรากินไว้เลย สาวดาก็กินลัดไว้เด้พี่น้อง ขนาดกินลัดไว้เด้ก็ยังไข้ เพราะว่าหมอหรือพยาบาลน่ะเพิ่นก็แจ้งเพิ่นก็ประชาสัมพันธ์ในหั้นน่ะล่ะว่าตัวยามันแรงจ้ะ รู้สึกว่าน่าจะเป็นเชื้อเป็นเนาะ ถ้าจำบ่ผิดเนาะ เพิ่นก็บอกอยู่ว่าให้กินยาทันทีเลยบ่จำเป็นต้องมีอาการ เบิ่งหน้าข้อยติล่ะพี่น้อง <laughs> กินแล้วก็นอนอย่างเดียวไข้อึ่งลึงขึ้นพู้นน่ะ ตาก็บ่มื่นนี่เบิ่ง <laughs> จ้าจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ประสบการณ์เนาะ คนเรามันก็ต้องมี แต่ว่าขอขอรีวิวขออั่นเยี่ยมชื่นชมเจ้าหน้าที่เพิ่นอีหลีดีดีแรงจ้ะ โรงพยาบาลนี่ข้อยก็โชคดีเนาะข้อยได้หม้องดีทั้งทั้งสองบ่แม่นสองทั้งสามเข็มเลย โรงพยาบาลจุฬาภรณ์สองเข็มแรกจ้ะซีโนฟาร์ม แล้วก็เข็มที่สามข้อยก็โชคดีอีกข้อยก็จองได้จุฬาลงกรณ์สภากาชาด อยู่แถวอ่าสีลมบ่เขาเอิ้น ถนนราชดำเนินน่ะจ้ะ ดีจ้ะพี่น้องเจ้าหน้าที่เพิ่นดีแรงแนะนำดีสะอาดสะอ้านแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยเพิ่นสิจัดเป็นรอบเนาะเราเราเราต้องจองเป็นรอบเดะในระบบอะ อืม ผู้ใดที่เคยลงทะเบียนก็สิรู้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้มันก็มันก็บอกบ่ได้อธิบายอั่นบ่ได้หมดเพราะว่าแต่ละหม้องแต่ละบ่อนมันก็ลงทะเบียนบ่คือกัน แต่ว่าส่วนมากก็ชื่อนามสกุลนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าอืมจั่งซั้นล่ะก็จั่งใดก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพดีดีเนาะ จั่งใดมันก็ต้องฉีดล่ะพี่น้องเข็มสามซุคนเพราะว่ามันเอาบ่อยู่ดอกสองเข็ม ฉีดไปโลดเพื่อสุขภาพของเราเนาะ ถึงแม้ว่ามันสิป้องกันบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ยังดีกว่าเราบ่บ่ฉีดเนาะ มันก็สิแบบยับยั้งเชื้อได้แหน่จักหน่อยเนาะ กินน้ำหลายหลายจ้าพี่น้องเว้าได้ส่ำนี้ล่ะ ต้องกินน้ำหลายหลายแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ ข้าวน่ะบ่ต้องห่วงจ้ะมันอยากอยู่แล้วมันหิวอยู่แล้วมันจะต้องกินแต่ว่าสิ่งที่จะเฮ็ดได้ก็คือต้องกินน้ำหลายหลายเพิ่นว่าหมอเพิ่นว่าพยาบาลเพิ่นแนะนำเนาะ กินน้ำให้ให้ได้หลายที่สุด มันจั่งสิขับออกมาจ้ะ แล้วก็ตัววัคซีนมันสิได้กระจาย <coughs> เทคนิคอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง ข้อยก็ลืมบอก อันคันแม่นเพิ่นฉีดเข้าไปแล้วข้อยก็พลาด เข็มสามนี่ข้อยพลาด <laughs> เพราะว่าหยังรู้บ่ ข้อยคาแต่ย้านเข็ม ข้อยเป็นคนที่ย้านเข็ม ข้อยได้ยินอั่นพยาบาลนั่นสองคนเพิ่นคุยกันข้อยก็ย้าน เพิ่นว่าต้อง อั่น สำหรับข้อยต้องใช้เข็มใหญ่ที่สุด <laughs> เพราะว่าเพิ่นย้านมันฉีดบ่เข้าแหมพี่น้อง ไอ้ตัวยาตัวเนี้ยมันต้องฉีดใต้ผิวหนังหรืออิหยังของเขาเจ้าน่ะทางการแพทย์อะ มันสิไปใช้เข็มแบบธรรมดาบ่ได้น่ะแหม ข้อยก็ย้านมันข้อยก็เกร็ง จนหมอว่าอั่นพยาบาลว่าอย่าเกร็งเด้อว่าซั้น เราก็ตำเข้าตึกข้อยก็บ่รู้ทีป เสร็จแล้วจ้าว่าซั้น เออ ข้อยก็ เอ้า คือสิเสร็จแล้วแท้ว่าซั้นดอก ก็ย่างหอบเอกสารไปเลยก็ลืมบัดนี้ เออ ที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าฉีดแล้วเนี่ยเพิ่นเพิ่นสิให้กดกดกดลงไปเนาะจ้ะเนาะ หม้องอันที่ฉีดยาเพื่อที่จะให้วัคซีนมันกระจาย เพื่อจะให้บ่เจ็บบ่ปวดแขน เพราะว่าไอ้ตอนเข็มแรกกับเข็มสองข้อยเฮ็ดก็ได้ผลดีอยู่เดะ เข็มที่สองอะปวดแค่มื้อเดียวหนึ่ง แต่ว่านี่ข้อยลืมลืมคักลืมแหน่พี่น้อง เบิ่งติล่ะเนี่ย ยกบ่ได้เลยจ้ะนี่ ปวดปวดแรง มันก็เป็นคือจั่งเป็นไตอยู่หม้องนี้อะ หม้องที่เพิ่นฉีดให้อะ อืม คิดว่าน่าจะจักประมาณมื้อสองถึงสามมื้อพู้นล่ะจั่งสิเซา กินยาไปเรื่อยเรื่อย เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ไปบรรเทาเนาะ จั่งซั้นล่ะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะข้อยก็มารีวิวให้บอก บ่ได้ลงคลิปกินจ้า <laughs> ถ้าแม่นบ่ได้ลงก็แปลว่าบ่มีแรงจ้ะ บ่ไหว ก็เลยสิมาลงไอ้รีวิวไปฉีดวัคซีนนี่ล่ะจ้ะ ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เป็นจั่งใดกันแหน่น้อ ถูกหวยกันบ่ <laughs> ข้อยได้บัตรคิวหนึ่งสามสามพี่น้อง ข้อยก็ซื้อแต่สามสามแปดแปด สามแปดแปดสามข้อยก็บ่เอา โอ้ย จะเป็นเสียดาย จั่งซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับฟังเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สาวดาพากินพาแซ่บก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า จ้าพี่น้อง <laughs> เบิ่งแหน่ ข้อยช้ำใจข้อย นี่ลอตเตอรี่ข้อย ลอตเตอรี่พี่น้องเอ้ย เป็นตาหน่ายบ่เจ้าว่า ใต้ดินข้อยก็ซื้อสามสามแปดแปด แล่นออกสามแปด สามห้าห้าสามก็ซื้อซุงวด มันมาจุบกับว่าอั่นถูกอั่นหวยอั้นพี่น้องเนาะ ก็บ่อย่ามันเถาะก็บ่เป็นหยัง ซื้อคือเก่าจ้ะ นำอีกคือเก่า <laughs> บ่เข็ดบ่หลาบ สิบห้ามื้อก็ฟื้นใหม่ <laughs> ตายอยู่แต่มื้อเลขออกนี่ล่ะ ความหวังเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยอุตส่าห์ว่าอั่นสิบ่ให้เบิ่งแล้วเดะ ข้อยก็เหลือใจข้อยเนาะพี่น้อง เฮ้อ ต้องมาเสียใจ <laughs> เพราะลอตเตอรี่ <laughs> ต้องถูกย่ำยี ทั้งแต่ทั้งบนและใต้ดิน <laughs> ทั้งบนดินและใต้ดินว่าติพี่น้อง โอ้ จะเป็นนายเนาะ ความหวังเนาะ ว่าสิได้อั่นอยากได้กินได้แอ้มแปะ <laughs> แต่ละงวดความหวัง บาดนี้ก็บ่ถูกก็นั่งไห้จ้ะ นั่งไห้นั่งเสียใจ บ่ถึงห้านาทีดอก <laughs> ได้ตัวใหม่ไว้ท่างวดอื่นล่ะพี่น้อง มีไผเป็นคือข้อยบ่ <laughs> บ่บ่หลาบจ้ะ ตายบ่หลาบเขาเอิ้น เจ็บแค้นเซาซื้ออยู่สิบห้ามื้อจ้ะ อืม บาดนี้ก็กลับมาซื้อใหม่อีกคือเก่าเชื่อข้อย <laughs> อ่ะ ไปอีหลีแล้วจ้าบัดนี้ ข้อยเลยใจข้อยเลยมาแทรกนิดนึงซื่อๆจ้ะ ไปไปหาหลับหานอนเนาะ บ๊ายบาย